เราบริษัทบิดแนนนะครับ เป็นบริษัทที่สร้างอาชีพให้ให้เราทุกคนมีโอกาสได้ทำธุรกิจที่มั่นคงนะครับ มาเลยครับ บิดแนนนะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับบริษัทบิดแนนครับ บริษัทที่จะทำให้เรามีอาชีพที่มั่นคงร่ำรวยนะครับ โดยต้องใช้ใช้โอกาสและความรู้ความอดทนนะครับ นี่นะครับ บริเวณนะครับ บริษัทบิดแนนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เรากำลังจะเข้ามานะครับ บริษัท ถ้าใครสนใจกดติดตามสวัสดีครับ แปดพันกว่าคนนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำอาชีพนะครับ ให้ทุกคนได้รู้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ บริษัทที่ให้โอกาสแก่เราทุกคนนะครับ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะครับผม บรรยากาศข้างในออฟฟิศนะครับ บรรยากาศนี้ดูดีนะครับ แป๊บหนึ่ง นี่นะครับ วันนี้เราจะมาดูบรรยากาศนะครับ ความมั่นคงของบริษัทนะครับ นี่นะครับ ทุกคนก็กำลังเข้ามานะครับ หาโอกาสดีๆเข้ากับชีวิตตัวเองครับ นี่ครับบรรยากาศ มีพนักงานในออฟฟิศนะครับ อืม นี่นะครับ เรามาดูบรรยากาศ นี่นะครับ
อันนี้ trader ตัวน้อยเหรอเนี่ย
เอามาฝึก
ใช่ไหม มันจะเก่งเปล่าใช่ไหมใช่ trader เปล่า เทรดด้วยโอ้โหเก่งจัง อันนี้คนรวยในอนาคต
นี่นะครับ คลิปนี้สำหรับทุกคนนะครับ โอกาสดีๆนะครับ เข้ามาติดตามแล้วกด กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โอกาสดีๆจะมีมาให้นะครับ ครับ นี่คือสำหรับใครที่ อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง อยากมีรายได้ อยากมีความมั่นคง อยากร่ำรวย เรามาตรวจสอบรายละเอียด หรือ ดูรายละเอียดว่ามันจริงไหมสำหรับคลิปคลิปนี้นะครับสำหรับคนที่มี อาชีพ อยากจะมีอาชีพที่ ไม่ยุ่งยากไม่ลำบาก แต่ต้องอดทนนะครับ ต้องเรียนรู้อย่างอย่างหนักเลยนะครับ เพราะถ้าเรียนรู้อย่างหนัก เราจะได้โอกาสดีๆ และจะได้โอกาสความมั่นคงและมั่งคั่งเหมือนกับบริษัท แอคมี่เทรดเดอร์ลิสนะครับ คลิปนี้ขอปิดแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ